โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆทันกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จะพาไปดูให้หายสงสัยนะครับ ทุกคนว่าไอ้พวกคลิปใน TikTok ที่เขารีวิวลงแบบนี้นะทุกคนเนี่ยพวกผลมังกรผลอะไรต่างๆนะทุกคนเขาเอามาแต่ไหนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูให้หายสงสัยนะครับ ทุกคนหรือนี่อาจจะเป็นอัปเดตจริง ๆ หรือเปล่าทุกคนหรือพี่เป็นแอดมินหรือเปล่า <laughs> ทุกคนหรือพี่เป็นแอดมินจริงๆวะเออไม่ใช่แล้วครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูให้หายสงสัยทุกคนว่าเขาเอามาแต่ไหนนะทุกคนเขาแบบเล่นแบบไหนหรือแบบมันเป็น fan-made หรือมันเป็นอัปเดตจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับท่านผู้ชมเออทุกคนก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวพี่ขอมาสุ่มผลก่อนละกันนะครับ ทุกคนสุ่มผลเออสูตรไรดีวะแป๊บนึงนะครับกำลังคิด
Two seconds later.
เออรู้แล้วครับทุกคนสูตรนะครับทุกคนก็มีอยู่สูตรหนึ่งนะครับทุกคนเอออ่าเออสูตรฉไลวะ <laughs> โอ้ไม่ใช่แล้วมามาทุกคนสูตรนะครับทุกคนให้ทุกคนมาตีมอนตรงนี้ด้วยอ่าด้วยหมัดนะทุกคนนี่ครับทุกคนมาตีมอนตรงนี้ครับตีให้ตายนะทุกคนด้วยหมัดนะปึ๊บปึ๊บแบบนี้ทุกคนแล้วเราก็รีตัวตายนะทุกคนแล้วก็รีตัวตายปึ๊บแบบนี้นะครับท่านผู้ชม พอเรารีตัวตายเสร็จนะทุกคนทุกคนก็มาสุ่มผลได้เลยนะทุกคนมาทุกคนเราจะมาสุ่มกันเลยนะทุกคนปึ๊บสามสอง หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยผลเฮ้ยคนดูผลผลผลอ่ะโอ้ โอ้ โอ้ไม่ใช่แล้วมันผลอะไรวะเนี่ย โอ้เกินไปสูตรมันเกลือจังเลยวะโอ้ไม่ใช่สูตรนี้แล้วทุกคนทุกคนตัดทิ้งนะสูตรนี้ โอ้โหมันเกลือชิบหายเลยนะครับทุกคน มาครับคนดูเราตอนนี้พี่ก็อยู่ในเซิร์ฟ test อัปเดตหน้าของแอดมินแล้วนะครับทุกคน คือแอดน้องๆอย่าไปหาบอกใครหรือบอกแอดมินนะครับทุกคนเพราะว่าอ่าแอดมินไม่ให้พี่แบบเอาคลิปนี้ไปลงไม่ให้พี่แบบอ่าถ่ายพวกแบบคลิปแบบนี้ลง YouTube นะครับทุกคนเอ้ยเชื่อทุกคนอย่าไปหาบอกแอดมินนะทุกคนโอ้โหเปิดมาประเด็นก็ได้ยินเสียงแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ขอปิดเสียงกันก่อนนะทุกคนโอ้นี่นะทุกคนก็จะเป็นผลใหม่นะทุกคนเฮ้ยดูดิเช็ดดูผลใหม่เฮ้ยนี่เหรอคนดูผลมังกรเชดโคตรเท่โคตรอลังการเลยนะครับทุกคนเชดเด้เอาเอาแตก
Two seconds later.
มาทุกคนเมื่อกี้มันมีแต่คนเลือนๆนะทุกคน <laughs> แล้วมาออกไปแล้วนะครับทุกคนเอาออกมาจากไอ้ตรงเลือนๆตรงนั้นแล้วนะทุกคนแล้วก็ตัวเอ่อนี่ครับก็จะเป็นรูปร่างลักษณะผลแบบเป็นแฟนมง fan-made ที่เขาทำขึ้นมาเฉยนะ revamp rework ไม่ใช่ revamp rework เป็นผลน่าจะแบบคล้ายๆกับอัปเดตหน้านะครับเพราะทุกคนผลมังกรแล้ว revamp rework นะครับทุกคนดูดิเขาทำมาออกมาแบบเหมือนอยู่นะครับทุกคนแล้วก็เท่ด้วยนะดูดิยูเชดโคตรเท่เลยนะครับทุกคนแล้วก็ลักษณะของผลมังกรเวลาแบบเราแบบกดไปตรงไอคอนมันนะทุกคนปึ๊บมันก็จะมีค้อนกระบองไคโดด้วยนะทุกคนเหมือนในเรื่องนะดูดิเชดโคตรเท่เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลาฟุงเวลาฟันนี่ครับโอ้ย skill มันไม่มีบอก skill อ่ะแต่เวลากดมันก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนเนี่ย ตูมแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหมันอาจจะ delay นิดหนึ่งนะครับทุกคน <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนแล้วก็ skill X อะไรอ่ะคืออะไรวะ skill X คืออะไรคืออะไรอ่ะไม่ไม่ไม่รู้ไม่ไม่ไม่รู้อ่ะคืออะไรอ่ะตูมแบบนี้ไม่ช่างมันเถอะครับทุกคนน่าจะระยะประชงมาชิดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ skill C C คืออะไรอ๋อลูกไฟแบบนี้ทุกคนวุ้ยพ่นแบบไฟอ่ะคล้ายๆแบบลูกอุกกาบาตเลยนะทุกคนพ่นขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนแล้วก็ skill V น่าจะแปลงร่างหรือเปล่าตูมเชดเค เฮ้ยนี่ครับทุกคนเฮ้ยผลมังกรเชดเหมือนที่พี่บอกไปในคลิปไอ้อันนั้นเลยนะทุกคน <laughs> โมเดลโคตรเหมือนดินน้ำมันนะครับทุกคน <laughs> พี่บอกเลยถ้ามันอัปเดตมาแล้วแบบมันเป็นแบบนี้กูว่าไม่แบบพี่ว่าแบบมันไม่มีคนเล่นนะทุกคนมันมีกับมีมันมีอยู่นะคนเล่นแต่แบบคือแบบเขาน่าจะแบบผิดหวังนะทุกคนกับโมเดลใหม่ของผลมังกรนะทุกคน <laughs> ดูดิเหมือนแบบขี้กระตือกอะเหมือนแบบยังไงก็ไม่รู้ว่าเหมือนแบบดินน้ำมันจริงๆนะทุกคนดูดิแต่ว่าแบบโมเดล <laughs> แต่ว่ารูปร่างลักษณะของผลคือแบบถามว่าสวยไหมก็สวยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลอง skill ดูนะทุกคน skill Z ตูมอ๋อก็เหมือนเดิมนะทุกคนก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมกับตอนที่ยังไม่แปลงร่างนะทุกคนเรา skill อ่า X ล่ะตูมอ๋อคำรามนะทุกคน skill นี้คำรามนะแล้วก็ skill C คืออะไรเออเอ้ามันไม่ต่างอะไรกับมันไม่แปลงร่างเลยครับทุกคน ไม่ต่างกันนะทุกคนไม่ต่างกันมากนะหรือไม่ต่างกันเลยแล้วครับทุกคนเอ้าเฮ้ยตัวติดตัวติดเอาชิบหายตัวติดอ๋อตัวติดตัวติด bug อะไรเฮ้ยมัน bug อะไรวะอ๋อเออลืมบอกทุกคนแล้วก็ skill F เออลืม skill F ไปเลยนะทุกคน skill F ก็ skill บินครับทุกคนเชดดูดิเฮ้ยนี่หรอ skill บิน <laughs> มันแบบมันดินนะมันเหมือนแบบดินน้ำมงดินน้ำมันยังไงก็ไม่แน่ใจอะครับคนดูเอ้ยอ๋อแล้วใครเลื้อนอยู่แถวนี้โอ้มันมีคนเลื้อนว่ะคนดู มาทุกคนโอ้โหมันมีแต่คนเลื้อนว่ะเดี๋ยวพี่ทิ้งผลได้ปะปึ๊บเฮ้ยทิ้งได้ว่ะพี่ทิ้งผลได้นะทุกคนอันนี้คือการฟันการไรนะทุกคนการบินมี skill อื่นไหมเนี่ย skill N ล่ะน่าจะไม่มีนะพวก skill N skill อะไรต่างๆน่าจะไม่มีครับน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะทุกคนเนี่ยโอ้โห <laughs> โอ้เป็นแบบแฟนมง fan-made เขาได้ทำขึ้นมาเขาเรียกว่า fan-made ป่ะไอ้พวกที่แบบแบบก๊อปแบบอะไรอ่ะแล้วแบบเป็นโมเดลเหมือนคล้ายจะอัปเดตอ่ะถ้าพี่แบบเรียกผิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ใหม่ก็ได้นะทุกคนคือแบบถ้าพี่เรียกผิดนะ เอาแล้วนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาแค่นี้ละครับบ๊ายบาย